โอ้เฮ้ย หญ้าตีงครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่นบ่อุ้ยแม่นดี เรียบร้อยจ้ะ กุ๊เอาเด้อนะนี่ละพอถือแล้วครับผม กำลังเมืองอยู่ ว่ามีอีกบ่ นี่ โอ้โหตัวสวย สวัสดีสวีดัตครับมื้อนี้พบพอกัน ตอนเช้าเลยพี่น้อง ตีห้า กลัว เมื่อวานบริไทยเมืองครับมาใส่บ่วงไว้ ไม้ ที่เขามาใส่หรอมันบ่ถึกนะครับ บ่วงมาใส่สิบกว่าหลัง ตอนแรกเอาขี้ไต้ กับบ่วงมาใส่บ่ผ่านเลย เฮ็ดบ่วงใหม่มาครับ แต่ละบ่วงเขา โอ้ยมีหนูวะนี่ อืม บ่ผ่านคือเก่า แต่ตะบ่วงล้วนเลยครับมื้อนี้ บ่มีห้อยผ่าน นั่นบ่ผ่านครับพี่น้อง นี่เฮ็ดบ่วงมาใหม่เลยนี่ ขวยบักอย่างงามมันไปอยู่ไส มันถมกับดักเข้าพร้อมมื้อนั้น โอ้พี่พี่น้อง ขวดไม้ครับผม มืดจักหน่อยมันยาก โอ้เฮ้ย หญ้าตีงครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่นบ่อุ้ยแม่นดี เรียบร้อยจ้ะ กุ๊เอาเด้อนะนี่ละพอถือแล้วครับผม กำลังเมืองอยู่ ว่ามีอีกบ่ นี่ โอ้โหตัวสวย โอ้โหบักใหญ่ บักใหญ่ครับผม เรียบร้อยครับโดนบ่วงเข้าไป อยู่สิจ๊ะ อยู่สิจ๊ะแบบนี้ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง บ่วงเก้าพร้อมตัวนี้ ไม่ตัวงามใช่พี่น้องครับ ขึ้นเป็นแผงแล้วผมเอามาขุดไขว้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตจัดการกัน พี่น้องครับ ขอจัดการกันด้วยครับผม โอ้โหมาแล้วครับบักใหญ่ ไอ้หนุ่มหมอลำคนนี้ ยิงไปแล้วครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ นี่มีแต้มเดียวเนี่ยแหละคือ <laughs> ไม่ได้ทายตอนมาใส่มึง ว่าสิใส่ไว้แซ่ว่าสิใส่แซ่นี่หอยมันพันอยู่พี่น้อง ว่าสิใส่แซ่ครับผม อีกเดือนก็ออกอยู่ ว่ามีหมองใส่เบ็ดดอก เข้าใส่แล้ว ทางนี้บ่มา ตัวเดียวพอ พี่พี่น้อง ยังห้อยหนูกินหีเดียนแต่นี่ หมดไปหนอกับเฮาไหม <coughs> บ่วงเฮา บ่ทันหมดดอก อือตัวใหญ่เลยพี่น้อง เสียงหมา อายุหมาบอไป โอ้ ฟังนี่มันบ่แลน ฟังนี่บ่แลนเลยพี่น้อง คือเก่าอยู่ เดี๋ยวสิมาจัดการมันอีกครับ สิหาเหยื่อนั่นมาใส่มันมานี่ หาเหยื่อ หาเหยื่อปู ได้ตัวแรกก็ขอถอดออกก่อนละพี่น้องครับ ว่าใส่แซ่ดอก มืด ว่าใส่แซ่ไว้ เดี๋ยวสิไปใส่ หาใส่หมายอื่นครับผม เดี๋ยวย่างมือก่อนว่าเก็บ บ่วงครบบ่มันขวดขวยไม่อยู่เด้ครับมันมีอยู่เด้ เป็นไปบ่ได้ดอกที่ สิมีหนูตัวเดียวหมายนี่ เนี่ยขวยเต็มอยู่เนาะ ขวยอ้อม อ้อมอันนี้อยู่ มื้อนั้นมาใส่ ถมกับดักผม แต่พี่น้องจำได้มองนี้ละ เอาขี้ไต้มาใส่ วัดไปได้ไปได้อยู่หน้าเจ้าของหนูน้อยสามตัว นั่นละครับมือนั่นละ หน้าเจ้าของหนูกับลายอยู่เด้ ตัวน้อยครับ เกี่ยวเขาออกก็สิไปใส่ ให้มันเป็นแปลนก่อนหกขักโพดพี่น้อง ฮ่าฮ่า วันนี้สั้นๆครับคลิปเฮาบ่ยาว โอ้บ่ได้ถ่ายตอนมาใส่ให้มึง เฮ็ดบ่วงใหม่มาเสริม เฮ็ดไว้ประมาณ เฮ็ดไว้ประมาณยี่สิบหลัง ว่าเดี๋ยวไปใส่มือแลงนี่แหละ เริ่มใส่หนูแบบจริงจังนะพี่น้องตัวงามเลยครับนี่ บ่ขี้ร้ายเลยแหละครับผม เป็นน่าจะเป็นลูกหนูรุ่นรุ่นใหญ่แหละครับนี่ เริ่มมันแล้วล่ะจับเมืองนี่ จับเมืองท้องมันเป็น เนื้อหนาๆนะ นาสิมันแล้วล่ะครับผมพี่น้องหนูย่ำนี่ ถ่ายใหม่ๆพอดีขัวเลย อ่ะ ได้การแล้วครับผมพี่น้องครับ ไอ้หนุ่มแต้มเดียว สเต็ปเฮาคือเก่าตามสเต็ป บ่เอาหลาย เอาทีละซ้ำนี่ละ <laughs> บ่วงจากหลังนี่ สอง สี่หก แปดสิบสิบสอง บ่วงสิบสามหลังพอดีพี่น้องครับกับหลัง หลังที่ถือ เรียบร้อยแล้วครับผมสวยสวยนะจ๊ะ นะจ๊ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ เขาเพิ่งกับท่านได้เกี่ยวเหมือนดอกทางผมพี่น้องครับมึง แต่ว่าส่วนมากกับเกี่ยวแล้วล่ะ แต่ของผมนี่บ่ท่านเกี่ยว อาทิตย์หน้า แล้วเมื่อแถบ้านผม อยู่หน้ากัน <laughs> ลมหนาวก็เริ่มมาแล้วครับนี่ ปลาก็สิ ลงหลุมหรอวะเห็ดหลุมไว้ ไปขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้กำลังแรงใจหน่อยได้ครับผม แต้มเดียวก็พอใจแล้ว บ่เอาหลายดอกพี่น้องครับ เอาพอได้อยู่ได้กินนี่แหละ สวยๆ ถือว่าสวยเลยครับเนี่ย กำลังกำลังพอดีขัวเลยหนูรุ่นนี้ แจ๋วเลยนะครับ สวย